สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับวันนี้กับ2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งเป็น2สูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละคู่สูตรนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราจับมาคู่กันนะครับสูตรที่เข้ามานะครับ ว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับระหว่าง2สูตรจากงวดที่ออก019งวดแรกจะชนกัน2ตัวนะครับ9กับ8ออก019นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9ชนกัน143นะครับออก903ชนกัน325นะครับออก272ตัวที่เข้ามาคือเลข2ชนกัน3ตัวนะครับ625กับรางวัลที่ออก872เลข2นะครับตัวที่เข้ามา ชนกัน547นะครับ3ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก605เลข5นะครับเข้ามา ชนกัน107นะครับ3ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก530ตัวที่เข้ามาคือเลข0ชนกัน302นะครับ กับผลรางวัลที่ออก453ตัวที่เข้ามาคือเลข3ชนกัน2กับ5นะครับออก782เลข2นะครับเข้ามา ชนกันที่8กับ1นะครับกับผลรางวัลที่ออก478ตัวที่เข้ามาคือเลข8ของงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูสูตรก่อนนะครับ สถิติก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับทั้ง2สูตรแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับไม่ได้จับเราจับมาลงไม่ถูกคู่นะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับสูตรนี้จะเข้ามาก่อนนะครับเข้ามางวดแรก ที่ออก907นะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข5ตัว เข้ามาก่อน2งวดนะครับ5ตัวนะครับ5 6 7 8 9นะครับเลข7เข้ามา4 5 6นะครับเลข6 7 8 9 0 1นะครับเลข9 1 2 3 4 5นะครับเลข3เข้ามา1 2 3 4 5เลข2 2 3 4 5 6นะครับเลข2 3 4 5 6 7นะครับเลข5 7 8 9 0 1นะครับเลข0 9 0 1 2 3นะครับเลข3 2 3 4 5 6นะครับออก8 7 2นะครับของงวด16 สิงหาคมนะครับ ของงวดที่แล้ว1กันยานะครับ กับผลรางวัลที่ออก478สูตรนี้ลงเทียบชนไว้นะครับชนกันที่เลข9นะครับ ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับแต่ผลรางวัลที่ออกตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับในงวดต่อไป ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตร นะครับก็จะเป็นหลัก10ล่างนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข9หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข5หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เลข2ลบกัน2ครั้งนะครับ9บวก5เป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก2เป็น18นะครับ ได้เลข8นะครับตัวแรก เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น9 0 1 2 16 กย.จะไปต่อหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเก่าสถิติก็ตามนี้ยังไม่ผิดแต่ที่ลงที่เราเห็นผลงานจริงๆก็2งวดล่าสุดนะครับ งวดนี้งวดที่3ที่เราจะมาตามดูนะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับจากงวดที่ออก019นะครับเป็นตัวเลข5ตัวเหมือนกัน สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ6 9 2 5 8เลข9นะครับ1 4 7 0 3นะครับเลข3 3 6 9 2 5นะครับเลข2 6 9 2 5 8นะครับเลข2เข้ามา5 8 1 4 7นะครับเลข5 1 4 7 0 3เลข0 0 3 6 9 2นะครับ เลข3 9 2 5 8 1นะครับออก872ของงวดที่ผ่านมา25814สูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรนะครับชนกันที่เลข5กับเลข4แต่ตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับกับผลรางวัลที่ออก478สูตรที่เอามาชนผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา วันนี้เรามาจับคู่กับสูตรที่เข้าเหมือนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะไปต่อหรือไม่ ตำแหน่งของสูตรนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1หลัก10เลขท้ายครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย3คงที่ หลักร้อยบนนะครับบวกกัน2ครั้ง เลข4หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับเลข1หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข9แล้วก็บวกด้วย3คงที่4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21ครับได้เลข1เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ ก็จะเป็น4 7 0 3ทั้งหมด5ตัวนะครับ16กย66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน สถิติก็9งวดติดงวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้งวดที่2ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับเลข1เลข4ไม่มีนะครับเลข7ไม่มีมีเลข0เลข3ไม่มีนะครับ ชนกัน2ตัวนะครับ0กับ1 ชนกันที่เลข0แล้วก็เลข1นะครับ2ตัวนะครับงวดนี้16กย66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ0กับ1นะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับทั้ง2สูตรนะครับ สถิติก็ถือว่าโอเคนะครับเดินดี แต่ว่าอนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ